รายการคุยพุทธศาสนสุภาษิตในตอนนี้คุยต่อกันถึงโสณทัณฑสูตร ว่าด้วยเรื่องราวของความเป็นคนว่ามาจากคุณค่าของอะไร ในตอนที่แล้วพูดถึงพระพุทธองค์ท่านตรัสให้เห็นว่าในพระธรรมวินัยคำว่าศีลนั้นมีลักษณะอย่างไรปัญญานั้นมีลักษณะอย่างไรเอาละเรามาต่อกันในความหมายที่พระองค์ท่านตรัสถึงศีล ศีลประเภทที่หนึ่งเรียกว่าจุลศีล ประเภทที่สองเรียกว่ามัชฌิมศีล ประเภทที่สามเรียกว่ามหาศีลในจุลศีลนั้นพระองค์ท่านตรัสถึงว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ละการฆ่าสัตว์ ละการลักทรัพย์ ละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ละการพูดเท็จ ละคำส่อเสียด ละคำหยาบ ละคำเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากการพรากพืชคามและภูตคาม ฉันหนเดียว เว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีเว้นขาดจากการทัดทรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยของหอมดอกไม้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เว้นขาดจากที่นอนที่นั่งสูงใหญ่เว้นขาดจากรับทองและเงินเว้นขาดจากรับธัญชาติดิบ เว้นขาดจากรับเนื้อดิบเว้นขาดจากรับสตรีและเด็กหญิง เว้นขาดจากการรับทาสีและทาสเว้นขาดจากการรับแพะและแกะเว้นขาดจากการรับไก่และสุกรเว้นขาดจากการรับช้างโคม้าและลา เว้นขาดจากการรับไร่นาและที่ดิน เว้นขาดจากการเป็นทูตและการรับใช้เว้นขาดจากการซื้อและการขายเว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่งเว้นขาดจากการรับสินบนการล่อลวงการหลอกลวงเว้นขาดจากการตัดการฆ่าการจองจำการปล้นการจี้การชิงนี่คือ จุลศีลที่ทรงอธิบายเอาไว้ว่าภิกษุในพระธรรมวินัยเนี่ย ต้องประพฤติอย่างนี้ จึงจะถือว่าเป็นศีลที่ บริสุทธิ์แล้วคุณค่าของความเป็นภิกษุเนี่ยก็จะสูงขึ้น ส่วนมัชฌิมศีลเนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าละเอียดแยกย่อยลงไปในลักษณะที่ว่าเว้นขาดจากการพรากพืชคาม แล้วก็เว้นขาดจากการบริโภคของที่เกิดจากการสะสมด้วยตัวเอง เว้นขาดจากการดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล แล้วก็อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะการละเล่นเนี่ยเยอะไปหมดเนี่ยเช่นการฟ้อนรำการขับร้อง การเล่นปลุกผีการเล่นชนโคการดูการชนแพะชนแกะอะไรพวกเนี้ยหรือตรวจพลจัดการกระบวนทัพการดูกองทัพอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่ว่าต้องห้ามเป็นมัชฌิมศีลแล้วก็เว้นขาดจากการขวนขวายเล่นการพนันเว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นอนอันสูงใหญ่เว้นขาดจากการประดับตกแต่งร่างกายอันนี้ก็คล้ายๆกับจุลศีลแต่ว่าละเอียดย่อยลงไปกว่านั้นอีกเว้นขาดจากติรัจฉานกถาก็คือ การที่ไม่ประกอบเรื่องเกี่ยวกับการ คุยกันถึงเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์เรียกว่าติรัจฉานกถา เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการทำลายกิเลสเลยก็ไปคุยกันอันนี้ไม่ได้ เป็นมัชฌิมศีลแล้วก็เว้นขาดจากการกล่าวคำแข่งแย่งกันเว้นขาดจากการเป็นทูต แล้วก็เว้นขาดจากการพูดหลอกลวงนี่คือลักษณะที่เป็นมัชฌิมศีล ต่อไปมหาศีลก็คือขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดติรัจฉานแล้วก็เลี้ยงชีพ โดยทางที่ จัดว่าเป็นการกระทำให้เป็นลักษณะที่ผิดไปจากพระธรรมวินัย คือพูดง่ายๆว่าขวางต่อการไปสู่พระนิพพานนั่นเองนี่เป็นมหาศีลที่ทรงตรัสเอาไว้เพราะนั้นภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เรียกว่าย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆนี่ตรัสไว้อย่างนี้เลยก็พูดถึงเรื่องศีล เพราะนั้นในส่วนเรื่องของปัญญาก็คือว่าปัญญาที่ทำให้เกิดการมีญาณทัศนะคือทำไปเพื่อการดับกิเลสโดยสิ้นเชิงเท่านั้นนั่นคือปัญญาทางพุทธศาสนา เป็นปัญญาที่ทำลายกิเลสเท่านั้นมุ่งไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นความหมายของศีลและปัญญาพระองค์ท่านก็อธิบายให้พราหมณ์โสณทัณฑะได้ฟังตามนี้เพราะฉะนั้นเราไปดูว่าปฏิกิริยาที่พราหมณ์โสณทัณฑะฟังแล้วจะมีลักษณะปฏิกิริยาอย่างไรต่อไปเดี๋ยวติดตามในตอนต่อไปกันแล้วกัน